ท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ยท่านอาคมท่านก็เป็นห่วงทางสพฐนะครับ ท่านก็เลยแจ้งว่ายังไงวันนี้สพฐต้องมานะครับ ผมเลยโทรคุยกับทางการุณนะครับ ประเด็นที่ท่านห่วงที่สพฐก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ย ทางโรงเรียนเอกชนในพื้นที่จะอยู่กับสพปและส่วนใหญ่นะครับนั้นก็ท่านบอกว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยคงต้องสพปต้องทำงานหนักพอสมควรอะไรเงี้ยเพื่อให้มันราบรื่นก็เลยวันนี้ก็เลยเชิญมาด้วยกันนะครับ ในก้อนที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของภารกิจงานประจำนะครับ เมื่อกี้เป็น agenda นะครับ5 agenda ก้อนที่2จะเป็น5ฟังก์ชันก็คือฟังก์ชันเรื่องของการบริหารงบประมาณบริหารบุคคล เรื่องของการบริหารทั่วไป เรื่องของบริหารงานวิชาการแล้วก็ความร่วมมือนะครับใน5ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวที่จะทำให้เหมือนเป็นกฎระเบียบปกติที่จะช่วยให้การขับเคลื่อนงานนโยบายเดินหน้าไปได้นะครับทั้งเรื่องบริหารทั่วไปวิชาการงบประมาณบุคคลแล้วก็เรื่องความร่วมแล้วก็หลักการอันสุดท้ายประการที่5ก็คือหลักการที่บอกว่าการทำงาน ด้วยการรวมตัวด้วยกันเนี่ยเราเน้นว่าคนที่มาทำงานจะต้องทำงานด้วยความสบายใจ ทำงานอย่างมีความ